ສະບາຍດີ สวัสดีครับผม Hello everyone, welcome to the channel again and again. We are just about to uh, driving around uh, in uh, Oahu Island to go to uh, from Waipahu to go to the Kailua City. ก็สบายดีพี่น้องเด้ออ่าพวกข้าพเจ้าก็ยังอยู่เอ่อเอ่อฮาวายเนาะก็โฮโนลูลูล่ะกับโฮโนโนลูนี่ล่ะโฮโนลูลู <laughs> เว้ายากขนาดเออโฮโนลูลูเว้าอีกเทื่อหนึงเนาะอ่าจะเดินทางจากไวพะฮูที่ว่าบ่อนข้าพเจ้าอ่าพักพาอาศัยเนาะจะไปอ่าไคลัวอ่าเป็นเมืองหนึ่งของอ่าโฮโนลูลูนี่ล่ะเป็นเมืองหนึ่งของฮาวายนี่เนาะอ่าประมาณนี้ก็สิใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้องเนาะว่า การขับรถอยู่โฮโนลูลูนี่หรือว่าอยู่เกาะเกาะอ่าไอเกาะโอวาฮูเนาะฮาวายนี้เขาเจ้าก็บ่ได้ขับไวดอกพี่น้องเนาะอยู่ freeway เขาเจ้าก็ให้ห้าสิบห้าแต่ว่าต้องระวังเนาะเพราะว่าการขับรถแต่ละรัฐมันก็บ่คือกันรัฐนี่ก็ก็ถือว่ายากสมควรเนาะถ้าท่านจะเปลี่ยนเลนนี่เขาเจ้าบ่รอให้ท่านเข้าบางบางเทื่อข้าพเจ้ามันอยู่นี่ก็สิบเอ็ดมื้อแล้วก็พอแบบนั้นเนาะก็พอแบบนั้นล่ะนี่พี่น้องเด้ออ่าข้าพเจ้าก็กำลังสิเข้าไปในอ่าเข้าไปในผ่านตัวเมืองเนาะเพื่อจะไปอ่าไคลัวเพราะว่ามันมีสามเส้นทางอยู่นะสิมีสามเส้นทางทางเลาะทะเล คือข้าพเจ้าได้ไปวานนี้ละเนาะแล้วก็ทางเส้นกลางเนาะแล้วก็ทางเส้นอ่าเลาะภูเขาเนาะเออประมาณนี้ คือหลายคนรู้ล่ะอ่าเกาะนี่เนาะอ่าฮาวายนี่เนาะทางเส้นเดียวเนาะก็ทางเส้นเดียวเออหลายคนต้องเข้าใจซั่นเนาะอ่าประมาณนี้นะพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้ท่านท่านเห็นไปก็แม่นนั่นน่ะเฮือนที่ว่าอยู่เทิงภูเขาเนาะหลังนึงเป็นล้านๆอืมหลังนึงเป็นล้านๆได้ได้เลย บ่แม่นว่าบ่ว่าถูกเนาะ คือไปเฮือนนั่นพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็หลังล้านปลายเนาะข้าพเจ้าก็ได้อ่าอัดคลิปไปแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ได้ลงให้ท่านได้เห็นเนาะก็พยายามสิทำไปไสก็สิทำคลิปแหละพี่น้องเด้อทำคลิปแหละเนาะประมาณนี้ คือข้าเจ้าได้อ่าได้เว้าไปเนาะทางนี้มันสิเป็น S หนึ่ง S สอง S สาม เพราะว่าเป็น Highway หนึ่ง Highway สอง Highway สามนะครับเนาะก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อก็มีแค่นั้นเนาะอ่าฉะนั้นเขาจะเอิ้นว่าทางเส้นเดียว เพราะว่ามันก็บ่มีหลายเส้นทาง เพราะว่าเป็นหยังจึงว่าซั่นเพราะว่าน่ะเวลาน่ะเราไปนำทางนั่นมันบ่มีว่าสิทางอ่าสิซ้อนกันเนาะอืมมีทางสิซ้อนกันอืมบ่คืออันน่ะบ่คืออันน่ะแบบว่าหลายๆหลายๆรัฐเนาะก็สิมามีทาง freeway ยองกันขึ้นเนาะถ้าท่านเข้าใจก็เป็นเมืองน้อย freeway มันก็บ่หลายเนาะประมาณนี้เออ
In a quarter mile, merge onto Interstate H two oh one East.
ก็พุ่นนะ
To Interstate H two oh one East, then take exit two. Take exit two. In a quarter mile, turn left onto Ala Kapuna Street.
แต่ละ เขาเจ้าจะแต่ละน่ะอยู่ Hawaii มันจะมี exit เนาะจะมี exit อืม
Turn left onto Ala Kapuna Street, then turn left onto the ramp to Interstate H two oh one West.
เชิญเชิญ
Turn left onto the ramp to Interstate H two oh one West.
นี่ก็จะถึงภูเด้อพี่น้องเด้อเออก็พาท่านมาขี่รถเลาะคือว่าอ่อนแล้วเนาะเออ
In a quarter mile, use the right lane to take exit one D one E toward Kaneohe.
ຖ້າຫຼຽວລົງໄປເນາະ ຈະເປັນເມືອງ ເອີ ເອີ ຈະເປັນອັນ stadium ເຂົາເນາະ ຈະເປັນ stadium ເຂົາ ແລ້ວກໍເປັນອັນນ່າ ອ່າ ໃກ້ກັບອັນ ອ່າ Pearl Harbor ເນາະ ປະມານນີ້
Use the right lane to take exit one D one E, then keep right to continue on exit one D. Keep right to continue on exit one D. Continue on Interstate H three East for thirteen miles.
ເນຍເຫັນເຮືອນຢູ່ເທິງພູບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ລັກສະນະນີ້ແຫຼະ ເອີ ເຮົາຂ້າເຈົ້າກໍໄດ້ຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ໄປເຮັດຄລິບຫຼາຍບ່ອນແລ້ວ ກໍສ່ວນຫຼາຍກໍເຫັນເຮືອນຢູ່ເທິງພູເນາະ ເອີ ປະມານນີ້ ເອີ ເດພູຜາເນາະ ແຖວນີ້ຈະເປັນທາງທາງເສັ້ນກາງພີ່ນ້ອງເດີ້ ທາງທາງເສັ້ນກາງເນາະ ເຮືອນວິລາສອງສາມຫ້ອງນີ້ກໍລາຄາຊິຕົກຢູ່ປະມານສີ່ຫ້າແສນໂດລາເນາະ ແຕ່ເຮືອນຢູ່ເທິງພູນີ້ຢາກແພງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະເດີ້ ຄືເຮືອນພີ່ນ້ອງໄປເມື່ອຄືນນ່ະກໍຫຼັງລະລ້ານເອັດລ້ານສອງເນາະ ເອີ ແຖວນັ້ນກໍໂອ້ ອາກາດດີ ເພາະອາກາດແຕ່ລະເມືອງນີ້ບໍ່ຄືກັນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຄືກັນເດີ້ ນີ້ເຫັນບໍ່ທີ່ທ່ານເຫັນຢູ່ນີ້ນີ້ ມັນຈະເປັນທາງກາງເນາະ ພູຜານີ້ງາມຫຼາຍເດີ້ ພູຜານີ້ງາມຫຼາຍ ທີນີ້ຂ້າພະເຈົ້າກໍຂັບລົດເນາະ ເອີ ຂັບລົດກໍໃຫ້ເອີພັນລະຍານີ້ຖືກ້ອງ ຊິຮຽນໃຫ້ເພິ່ນນັ້ນນ່ະ ເອີ ຖ່າຍວິດີໂອ ແຕ່ວິດກໍວ່າໃສ່ເພິ່ນຂັບຫັ້ນລະ ວ່າໃສ່ພັນລະຍານີ້ຂັບ ແຕ່ວ່າກໍເຊື່ອໃຈຕົວເອງກ່ອນເນາະ ກໍເປັນຜູ້ຍິງແດ່ກໍຂ້າພະເຈົ້າກໍຕ້ອງຮັບຜິດຊອບ ແລ້ວເພິ່ນບໍ່ເກັ່ງເລື່ອງວິດີໂອ ຖ້າວິດີໂອເປັນຈັ່ງໃດກໍຂໍອ່າອະໄພນຳເດີພີ່ນ້ອງເດີ້ເນາະ ດຽວວິວຕົວນີ້ງາມຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຂ້າພະເຈົ້າມັກເດີ້ ຂ້າພະເຈົ້າມັກ ເພາະວ່າເປັນຫຍັງ ມັນເປັນຄືແບບທຳມະຊາດບ້ານເຮົາເນາະ ມີແບບໂຄໂລຣາໂດ ແບບອ່າຢູ່ແຖວໃຕ້ເນາະ ເອີແຖວທ່າແຂກບໍ່ແຖວແຂວງຄຳມ່ວນນີ້ ຈະເປັນແບບນີ້ແຫຼະຄົນນ້ອຍງາມແບບນີ້ແຫຼະເນາະກໍຄັນທາງເມືອງໄທກໍເປັນແບບແຖວຊຽງໃໝ່ລຳປາງບໍ່ຊີ້ເນາະເອີຈະເປັນຈັ່ງຊີ້ເນາະແຖວເໜືອຂອງໄທເນາະວັງວຽງກໍມີແບບນີ້ ແຕ່ວ່າອ່າລາງບ່ອນກໍຈະເປັນພູຫົວໂລ້ນ ຕົວນີ້ຂ້າພະເຈົ້າມັກຍ້ອນຫຍັງເພາະວ່າຕົ້ນໄມ້ເຂົາເຈົ້າມີພູແຖວນີ້ເນາະຄືຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ບອກໄປແລ້ວວ່າເອີແຕ່ລະເມືອງອາກາດບໍ່ຄືກັນພີ່ນ້ອງເຖິງມັນຊິຢູ່ Hawaii ນີ້ເດ້ເນາະແຕ່ຍາມໜາວຫຼືວ່າຍາມຮ້ອນເນາະຍາມໜາວຫຼືຍາມຮ້ອນນີ້ຈະ ຈະຄືກັນໝົດເຂົາເຈົ້າວ່າເນາະຍາມໜາວບໍ່ຈຳເປັນໄດ້ນຸ່ງເສື້ອກັນໜາວວ່າຊີ້ເດ້ເຂົາເຈົ້າວ່າເນາະກໍນຸ່ງເສື້ອເສື້ອເຊີດນີ້ກໍໄດ້ເພິ່ນວ່າເນາະເສື້ອຍືດນີ້ກໍໄດ້ອ່າເອ້ບໍ່ນາງງາມບໍ່ຄົນນີ້ເນາະງາມຫຼາຍວ້າວບໍ່ໜ້າເຊື່ອເນາະເນາະເນາະພູຕົວນີ້ງາມຫຼາຍຂ້າພະເຈົ້າມັກເນາະມັກຫຼາຍຈະເປັນໝອກຢູ່ເຫັນບໍ່ນະຈະເປັນໝອກຢູ່ເນາະຕະຫຼອດມື້ຕະຫຼອດເວັນບໍ່ວ່າມື້ສວຍແຖວນີ້ຂ້ານ້ອຍໝອກໝອກຢູ່ພູຕົວນີ້ນະກໍຖືວ່າສູງເຕີບ Yeah, this area here, I already passed so many times. You will see the cloud or fog. Yeah, just like that. Just like that, like it is. Even uh, in uh, morning time, <coughs> noon time, or evening time, this area be like this. Yeah, always, always like this. You see to uh, my video, some video is uh, you see the mountain without the tree. Yeah, <laughs> like uh, like Diamond Head. Yeah, no tree, no, not not too many tree. Yeah, something like that. And from from here, you you will see the the tunnel. Uh, This uh they built uh twenty years ago. Yeah, that's why they told me that. They said just twenty years ago, but the name like uh the name like a Japanese uh bridge. Yeah. See, you see, you see up there, people. Uh, love uh, this area. See, like a like a rain coming right now. Yeah. Uh, see that? Like I told you. Yeah, like I told you. See, see, like a rain coming down on this area all the time like this, you know. Now we closer. The speed only fifty-five mile per hour on this. Okay, the most, the most only fifty-nine mile per hour. Now we get into the tunnel. Yeah. I don't know. Let's see. They they call uh Te Tesu uh Harano tunnel. Okay. The speed limit uh, only forty-five mile per hour. Tesu uh, uh, Harano. Okay. Something like that. The tunnel so nice. ขึ้นบ่เห็นบ่เห็นเห็นได้บ่
บ่เห็น
Yeah, I don't know how long of this. How long of this? I don't know. I find out. You can find out if, if you know the name, guys. ข้าพเจ้าก็บ่รู้ว่ามันยาวปานใดเนาะอ่าอุโมงค์ตัวนี้เนาะ Yeah. ข้าพเจ้าก็ข้าพเจ้าก็ผ่านผ่านหลายหลายหลายเทื่อแล้วแต่บ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเพราะว่าลางมื้อก็ฝนตกหนักเนาะฝนตกหนักเด้อ Water on road reduce speed. อันนี้มันมีแบบเป็นอ่าถนนอย่างว่าเปียกเนาะเพราะว่ามีน้ำลอยมาเขาเจ้าก็บอกระมัดระวังเนาะก็แม่นแท้เพราะว่าเมืองนี่มันได้โค้งไปเลยพี่น้องเลยเออทางสลายโค้งแบบเมืองไทยนะเขาเนี่ยนะแถวนี้แบบทางนี้เมืองไทยเนาะประมาณนี้เออเดี๋ยวว่างามสดสวยงามเนาะงามหลาย แล้วเบื้องซ้ายข้าพเจ้านี่สิเป็นทะเลสิเป็นทะเลพี่น้องเนาะนี่เบิ่งวิวบ่พี่น้องเนาะจะเป็นทะเลสวยสดงดงามธรรมชาติ Hawaii เนาะนี่สิอยู่เบื้อง east จักหน่อยเด้อเบื้อง east บ่แม่นเบื้องทั้ง north ทั้ง south เนาะบ่แม่นเหนือใต้อยู่เบื้อง east Yeah. East นี่แม่นตะเวนขึ้นบ่คั่นน่ะก็ลืมละหรือว่าตะเวนตก <laughs> งามบ่ขน้อยพุ่นน่ะงามหลายทิวทัศน์ธรรมชาตินี่เนาะเดี๋ยวไปทางเบื้องซ้ายของข้าพเจ้าก็ของกล้องก็จะเป็นทะเลเป็นเฮือนคนเนาะเออทางขวานี่ก็สิเป็นอันน่ะภูผาอืมเป็นภูผาเป็นอ่าแบบซีแอตเทิลซีแอตเทิลก็กกหมอกกกไม้ก็แบบนี้อ่าเท็กซัสก็บ่ขี้ฮ้ายคันคันเราไปแถวออกไปนอกแด่เนาะก็สิเห็นกกหมอกกกไม้ฮิวสตันเท็กซัสก็ได้เนาะหรือว่าขึ้นไปแถวเหนือของเท็กซัสก็มีคือกัน แต่ว่า แต่ละทิวทัศน์มันต่างกันพี่น้องเนาะแต่ละทิวทัศน์มันต่างกันนี่ตัวนี้แฮ่งงามนี่หมอกนี่ตัวนี้ราคาพระเจ้าว่าท่านจีนหมอกไปตลอดนี่นะอืมจะเป็นสิล่ะเห็นบ่ทุกรัฐทุกเมืองของอเมริกาก็มีภูแต่มันต่างกันเนาะแต่ว่า Hawaii มันเป็นเกาะเด้เนี่ยพี่น้องเนาะ Hawaii เป็นเกาะเด้เอออันนี้มันก็สิเมืองอยู่อ่าแถวเมืองอ่าคานาโอคานาเอะบ่เมื่อกี้นี่เนาะเออมันแต่แต่ละเมืองข้าพเจ้าจื่อยากเพราะว่า <laughs> ยากล่ะสิจื่อแต่ละเมืองเนาะเพราะว่าบ่คันสิเว้าภาษาอังกฤษก็บ่แม่นเออสิเป็นภาษาน่ะอ่าญี่ปุ่นก็บ่แม่นเนาะมันออกเอะๆอะๆบางเทื่อเนาะเออแต่ฟังมึงแล้วก็คือไปทั้งฟิลิปปินส์แด่ก็เป็นภาภาษาฟิลิปปินส์ดอกเออ ແຕ່ວ່າຫຼັງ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 ສັບນີ້ ຟີລິບປິນກັບອ່າ Spanish ນີ້ເຂົາເຈົ້ານັບຄືກັນຄືນັບເລກເນາະອ່ານັບເລກຂຶ້ນນັບເລກລົງນີ້ Uno ຊິກໍຄືກັນເນາະອືມວ່ານີ້ແຕ່ຟີລິບປິນຢູ່ເມືອງນີ້ກໍຫຼາຍພີ່ນ້ອງຫຼາຍເດ້ເຂົາເຈົ້າຢາກວ່າເຄິ່ງໜຶ່ງພຸ້ນນະປະຊາຊົນຢູ່ຮາວາຍມີປະມານອ່າລ້ານລ້ານລ້ານໄປປາຍໜຶ່ງເນາະຂ້າພະເຈົ້າກໍຖາມວ່າພວກຟີລິບປິນແລ້ວວ່າອ່າຢາກວ່າເຄິ່ງໜຶ່ງພຸ້ນລະອັນແລ້ວເຂົາເຈົ້າເວົ້າຊິເນາະຄັນຜິດພາດຂ້າພະເຈົ້າຂ້າພະເຈົ້າຂໍອະໄພດ້ວຍເດີ້ເຂົາເຈົ້າປ້ອນຂໍ້ມູນໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຂ້າພະເຈົ້າຈັ່ງຊັ້ນເນາະ ກາເມຮາເມຮາ Highway ມັນຍັງຕົກຢູ່ເນາະບໍ່ພີ່ນ້ອງເປັນສິລະ freeway ເນາະງາມສວຍງາມດີເຮົາອ່າຈຸດມຸ່ງໝາຍນີ້ຈະໄປໄຄລົວເນາະເພາະວ່າກໍເຄີຍໄປໄຄລົວທີໜຶ່ງແລ້ວເນາະກໍໄປຢ້ຽມຢາມພີ່ນ້ອງທີ່ບໍ່ເຫັນກັນຫ້າສິບກວ່າປີກໍໄດ້ພົບພໍ້ແລ້ວແຕ່ມື້ນີ້ກໍມີວຽກຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ໄປອີກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະອ່າກໍຊິໄປແຖວໄຄລົວນີ້ລະເອີເມືອງນີ້ກໍມີຄົນຢູ່ຫຼາຍແຕ່ອາກາດນີ້ກໍດີໄຄລົວນີ້ເພາະເປັນເມືອງທີ່ວ່າຢູ່ໃກ້ຫ້ອມພູໃກ້ພູໃກ້ຜາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະໃກ້ພູໃກ້ຜາກໍເລີຍຫາໂອກາດເອີມາເນາະຕົວນີ້ກໍຊິໄປໃສ່ຄາເມຮາເມຣາຫ້າອ່າ Highway ເບື້ອງຂວານະເທົ່ານັ້ນເນາະແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄປເພາະວ່າເຮົາຊິໄປ exit ອ່າສິບສີ່ຕາມອ່າ map ບອກເນາະເອີປະມານນີ້ເນາະແຖວນີ້ກໍຊິເປັນເມືອງອ່າໄຄລົວຊິເປັນອ່າຄາໂນເຮເບເນາະແລ້ວກໍຄາໂນເອ base ຂອງອາເມລິການະເນາະຂອງທະຫານເຂົາເຈົ້າເນາະອືມຢູ່ແຖວນີ້ເອີຄັບເຈົ້າກໍພູມໃຈກໍທີ່ວ່າກໍໄດ້ມາຢູ່ຫຼາຍເນາະກໍເຫັນເຫັນຫຼາຍໝ່ອງຖ້າວ່າຊີວິດອ່າສາມທິດນີ້ຄັນຄັນໄປອີ່ຫຼີບໍ່ບໍ່ໝົດເຂົາເນາະໃນເກາະຮາວາຍກັນເນາະເອີຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ໄປບໍ່ສອງສາມບ່ອນໜຶ່ງທີ່ວ່າບ່ອນສຳຄັນຕົວຢ່າງຄືອ່າ Diamond Head ເອີ Diamond Head ອ່າ เดมอนเฮดแล้วก็เพียฮาร์เบอร์เนาะเพียฮาร์เบอร์แล้วก็ไปไวกิกี้ก็เท่านั้นได้ขนาดเด้ยังโกโก้เฮดยังหลายหม่องที่ที่ยังบ่ได้ไปเนาะยังหลายหม่องแล้วมื้อนี้ก็เวลาก็สิมื้อนี้สิไปเฮือนหมู่เด้อเฮือนหมู่เคยเรียนนำกันอยู่ปากประซักคือเคยบุญจันทร์เนาะอ่าเขาเจ้าแล้วก็มาแบบอ่าท่องเที่ยวแล้วก็อยู่เลยก็เฮ็ดมีหนังสือหนังสือเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วมื้อนี้จะมีการสังสรรค์กันกับอ่าท่านบุญจันทร์กับพ่อหมู่ล่ะแล้วก็เทื่อแล้วนี่ก็มีหมู่มายามบุญจันทร์เนาะหมู่โรงเรียนปากประซักเออโรงเรียนปากประซักก็มามายามกันพี่น้องเนาะเออมาเยี่ยมมายามกัน
In a quarter mile, take exit fourteen toward Kailua.
ข้าพเจ้าบ่ได้มานำเขาเจ้าเพราะมีเวียกจำเป็นทางอยู่ทางฮูสตันเท็กซัสก็เลยถือโอกาสมาแต่ว่าเมียก็ว่าเอาสามทิศพอแล้วเนาะข้าพเจ้าก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าข้าพเจ้าว่าถ้าท่านผู้ใดมาเนาะบ่เวียกมีว่าอยู่เดือนหนึงดีถ้าว่าท่านมีพี่น้องเนาะถ้าว่าท่านมีพี่น้องแต่พี่น้อง อันนี้
Take exit fourteen, then keep right at the fork.
อันนี้เขา ก็ เขาได้ออกออกอันนั้นแล้วออก exit แล้วพี่น้องเด้อออก exit แล้วเห็นว่าผู้ชายเห็นอยู่นี่เป็นกกถิ่นมาได้ขนาดเด้อเป็นกกกระถินมันทั้งข้างนี่มันกกกระถินหมดนี่นะเออข้างเบื้องซ้ายพี่กับกกกระถินนี่เบื้องขวานี่บ่แม่นเนาะแล้วกับทางข้างหน้าเป็นกกกระถินพี่น้องเด้อ
Keep right at the fork.
อืมเลี้ยวลงไปพุ่นสิเป็นเมืองไคลั่วท่านเห็นบ่นะเออนั่นเมืองไคลั่วอยู่เทิงภูงามหลาย
Continue on Hawaii six thirty East for half a mile.
โอ้โอ้โอ้นี่ว่า
In a quarter mile, turn right onto Oneawa Street.
เพื่อท่านจะได้ได้ยิน จี พี เอส เนาะได้ยิน จี พี เอส เด้อพี่น้องเด้ออย่าแต่หนทางอยู่อ่าแถว Hawaii เนาะบ่ว่าอยู่อยู่เมืองทางนอกทางจะข้ามทางเขาเจ้ามีทางมาลายพี่น้องเด้อจะมีทางมาลายแล้วเขาเจ้าจะมีไฟอีกเนาะทางยางเนาะประมาณนี้เออเด้กกกระถินอยู่นี่ก็มีพี่น้องเห็นบ่เบื้องขวาข้าพเจ้านี่ก็มีเนาะ
Take the next right onto Oneawa Street, then turn left onto Kainui Drive.
ອັນນີ້ລະກໍເປັນເມືອງເມືອງນ້ອຍໆກໍບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ປານໃດເນາະກໍເປັນເມືອງນ້ອຍໆເດີ້ຄັນເດີ້ເນາະທ່ານເຫັນກົກພ້າວເນາະອາກາດນີ້ລົມເຢັນດີພີ່ນ້ອງເນາະເຫັນບໍ່ເຫັນບໍ່ງາມສວຍສົດງົດງາມເນາະທິວທັດທຳມະຊາດງານແຖວນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນຂີ້ໄກ່ເດ້ອເນາະເອີຂ້າພະເຈົ້າກາຣັນຕີທ່ານວ່າເປັນລ້ານລະນີ້ນະທີ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າໄປຢູ່ເມືອງໄວພະຮູບໍ່ມີທະເລເນາະບໍ່ມີທະເລອ້ອມແບບຢູ່ແຖວນີ້ແປດເກົ້າແສນໂດລາແລ້ວແຖວນັ້ນມັນເປັນລ້ານແລ້ວນີ້ກັນເນາະເອີงั้นสั้นດຽວກໍລ້ານໂດລາແລ້ວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງ ສວຍງາມຫຼາຍເນາະນີ້ລະເມືອງໄຄລູ
ว่า
ບໍ່ແມ່ນໄຄອາລົວແມ່ນບໍ່
ให้รั่ว
ໄຄລົວ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງມັນຍ້ອນມັນຫຼາຍຫຼາຍແລ້ວລືມເລີຍພີ່ນ້ອງເດີ້ It's Kailua City, guys. Sorry about that. Yeah, it's nice. The house over here like a million dollars. Yeah, million dollars, believe me. Yeah, good weathers. Yeah, good weather.
In eight hundred feet, turn right onto North Kalaheo Avenue.
Wow, nice. ກະອ່າກະລາເຮບໍ່ແມ່ນເທື່ອ
Take the next right onto North Kalaheo Avenue.
ທີ່ລະເມືອງນ້ອຍໆຢູ່ແຄມທະເລພີ່ນ້ອງເນາະຂ້າພະເຈົ້າກໍ <laughs> ຖືໂອກາດເນາະກໍໄປຕາມ G P S ເອີລາງເທື່ອ G P S ກໍພາດເດ້ອຂ້າພະເຈົ້າຢູ່ນີ້ສິບມື້ລະເອີມີມື້ໜຶ່ງ G P S ບອກຂ້າພະເຈົ້າໄປແບບກັບໄປກັບມາເລີຍເນາະ
Continue on North Kalaheo Avenue for one and a half miles.
ເອີປະມານນີ້ ນີ້ເປັນເມືອງນ້ອຍໆເນາະຄົນກໍເຈົ້າຊິອັນນ່າບາງຄົນກໍແລ່ນເນາະແລ່ນຫຼືວ່າຊກຈົກຈົກຂີ້ເນາະຍ່າງມັນອາກາດມັນດີຫຼາຍຂະໜາດບໍ່ຮ້ອນເນາະບໍ່ຮ້ອນ ຖ້າແຕ່ລະເກາະຂອງຮາວາຍນີ້ເນາະ ບໍ່ມີເສົາໄຟຟ້ານີ້ ຈະງາມຫຼາຍພີ່ນ້ອງເດີ້ ຈະງາມຫຼາຍ ບໍ່ບໍ່ປະຕິເສດລະ ອາເມລິກາມັນກໍມີ ແຕ່ມັນກໍມີ ເພາະເປັນເມືອງເກົ່າເນາະ ຈະງາມຫຼາຍ ເພາະວ່າຂ້າຂ້າພະເຈົ້າວາດພາບອອກໄປແລ້ວເນາະ I'm saying it's uh Hawaii no no uh, electric pole no got to be perfect, got to be natural, yeah. The most of the house, they don't have the A C. Yeah, they didn't have A C at home at all, even the million dollar house, yeah. <laughs> ເຮືອນເຂົາເຈົ້າບໍ່ມີແອເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຫຼັງເຮືອນບໍ່ມີແອເນາະ ອືມ ໄດ້ຈັກນາທີແລ້ວເອີຍ
ສາມ
ອືມ
ສອງແປດ
ງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຂີ່ລົດຕາມເມືອງໄຄລົວ <laughs> ອ້ອມກໍແບບນີ້ລະ ທາງທາງອ່າ
ສອງເກົ້າລະ
ທາງອ່າ ເລນດຽວເນາະ ໄປກັບ ໄປກັບເລນໜຶ່ງມາເລນໜຶ່ງໄປເລນໜຶ່ງເນາະ ປະມານນີ້ ເອີ
ສອງເກົ້ານາທີ
ເປັນຫຍັງເນາະ ກໍໄປເລີຍ ກໍຂອບໃຈທີ່ເຂົ້າມາຊົມນະພີ່ນ້ອງເດີ້ ຢ່າລືມກົດໄລໃຫ້ຄວາມເຫັນເນາະ ກົດຕິດຕາມແລະກົດກະດິ່ງນຳເດີ້ເນາະ ພົບກັນຄລິບໜ້າ ແລ້ວກໍ thanks for watching. Don't forget to like, comment and subscribe with bell, please. I will see you next clip and good luck, people. Bye bye. Cheers.